สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับ Samsung Galaxy S รุ่นแรกนะครับผม ซึ่งปีนี้ปี 2024 S24 กำลังจะออกนะเราก็มาดูย้อนรอยประวัติ Samsung Galaxy S รุ่นแรกกันหน่อย หายากมากเลยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาเป็น SL นะ ไม่ใช่ S ที่เป็นจอ Super AMOLED นะ ตัวนี้จะจอเป็น PLS สเปค CPU ก็จะเป็น CPU แบบ 1 คอนะ สมัยนั้นคือ มันก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นความเร็ว1 GHz GPU เป็นของ PowerVR นะ คล้ายๆของ iPhone นะ ซึ่งตัวนี้ก็เปิดตัวปี 2010 2011 นะ ประมาณ iPhone 4 ดีไซน์ก็ ไม่มีแฟลชนะ เป็น Android เปิดตัวมามันเป็น 2.1 2.2 นี่แหละครับ แต่ตอนนี้อัพเป็น 2.3 2.3.5 แล้วก็หน้าจอขนาด 4 นิ้ว ความละเอียด 480 x 800 พิกเซล แรมยังไม่ถึงครึ่งกิกเลยนะครับผม 486 เมก พื้นที่มีไว้ให้ 2 กิกนะ ถ้าเป็น S ตัว Super AMOLED นะ S1 รหัส 9,000 ตัวนี้เป็น 9,300 GT 9,000 นะ ก็จะเป็น 16 กิกเลยนะ มี Android 2.3.5 OpenGL 2.0 แบตเตอรี่ตัวนี้ 1,500 มิลลิแอมป์นะ ซึ่งเครื่องนี้เป็นแบตเตอรี่เดิมๆเลยนะนี่ แกะฝาหลังได้นะ จะแกะให้ดู ช่องใส่ซิมก็เป็นซิมโตๆ memory card ก็ อยู่ตรงนี้ เนี่ยมันเดือนปีที่ผลิตของแบตเตอรี่ 2012 เดือน 7 เลยนะ แล้วก็มี ที่ปิด ตูดชาร์จนะแต่ตัวนี้อยู่ข้างบนนะ กล้องขนาด 5 ล้านพิกเซลนะ แล้วก็มีกล้องหน้า VGA นะ เดี๋ยว ลอง ดู กล้องกันสักหน่อยนะ ว่าฟีเจอร์สมัยนั้นเขามีอะไรมั่งนะ จะมีตัวอย่างภาพขึ้นให้ดูด้วยนะ กล้องเนี่ยสามารถปรับความละเอียดได้ถึง 5 ล้านพิกเซลนะ มี 4 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้าน 3.2 ตั้งไว้ 5 ล้านเลยจะได้ชัดๆนะ มาดูฟีเจอร์กล้องกัน มีโหมด macro นะตัวนี้มี auto focus macro ตัวจับใบหน้านะสมัยนั้นล้ำเลยนะ เดี๋ยวเลื่อนกล้องมาดูใกล้ๆ มีตั้งเวลาปรับความละเอียด สมดุลแสงสีขาวนะมีแบบแสงจ้าเมฆครึ้ม เนี่ยมันจะปรับโทน ไปนะโทนนี้รู้สึกว่า จะค่อนข้างใกล้เคียงนะเนี่ย สีโต๊ะผมนะ นี่เสียงโฟกัส มา อัตโนมัติแล้วกันสีก็จะแบบซีดๆกากๆหน่อยนะเพราะว่า สมัยนั้น เหมือนกล้องเขาจะไม่ค่อยจะ auto ให้เรานะเราต้องมานั่ง ปรับเองแบบเนี้ยนะ มีค่า ISO มีเอฟเฟกต์ก็ไม่มีอะไรมากนะก็เป็นพวก สีแบบซีดๆขาวดำ ปกติเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรให้เราใส่มากเหมือน มือถือรุ่นใหม่มีระบบป้องกันสั่นไหวด้วยนะเวลาถือกล้องไม่นิ่งอะไรอย่างนี้ ความคมชัดอัตโนมัติเครื่องวัด ก็เน้นตรงกลางไว้แล้วกัน มีอะไรอีก ตรวจการกระพริบตาแล้วครับโอ้โหสมัยนั้นมีแล้วเหรอเนี่ย ล้ำเลยนะ มีแบบ แสดงภาพ แบบที่เราถ่ายไว้แล้วก็ ค่อยกลับไปหน้าถ่ายอีกทีนะอันนี้ปิดไปนะ แล้วมีแบบ GPS ด้วยนะว่าถ่ายที่ไหนยังไง ดูกล้องวิดีโอกันกล้องวิดีโอนี้ก็ ขนาด 720p นะนี่ ตัวนี้ยังถ่ายได้แค่ HD นะถ้าเป็น S2 จะถึงจะ Full HD แล้วกล้องหน้าก็ ตัวนี้มีกล้องหน้าด้วยนะ แต่กล้องหน้าเขา ไม่มีอะไรเลยนะ กดถ่ายอย่างเดียววิดีโอก็ถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างภาพกันนะ ครับผมเราก็มาลองดูว่า สมัยก่อนเขาเล่นเกมอะไรกันนะ ก็มีแบบ Fruit Ninja Temple Run อะไรประมาณนี้นะ CPU 1 GHz ก็ กระตุกกระตุกหน่อยๆนะไอ้2เกมนี้ผมมาโหลดทีหลังนะกับจุกเนี่ย ไลน์ก็ยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าๆเฟซก็เวอร์ชันเก่า ยังเล่นได้ด้วยนะเดี๋ยวลองต่อ Wi-Fi เข้าให้ดู การเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ถือว่า เร็วอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนไม่มี Wi-Fi 5.0 เพราะ มันมือถือโบราณแล้วนะ โหลดช้านิดนึงนะ ก็จะแหลกๆนิดๆนะครับผม เฟซก็เป็นเวอร์ชั่นเก่าแต่ก็ยัง เล่นได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนไลน์ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่รองรับแล้วนะ แล้วลองเล่นTemple Run สักหน่อยนะให้ดูนะ เกมในตำนาน โหลดเข้าเกมก็จะนานๆนิดนึงนะเพราะ CPU เขาแค่1 core 1 กิกะเฮิรตซ์เอง ใช้เวลาโหลดก็นานพอสมควรนะครับผม มันก็จะมีอาการแหลกๆนิดนึง อ้าว มาแล้ว นี่ครับใช้ gyroscope อะเอียงเครื่องนะเครื่องนี้ก็ยังทำได้นะ นี่ เอิด หลบ ยังได้อยู่นะครับผม นี่เอียงเครื่องหลบมุดไป ยังลื่นอยู่ยังลื่นอยู่นะครับผม ถ้าเราเล่นเกมที่ตรงยุคกับเขามันก็ ก็ลองหา APK มาโหลดดูนะถ้าใครมี มือถือเก่าๆ Android 2.3.6 อะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ก็ขอแบบมือถือแบบสเปคแรงๆนิดนึงนะถ้าจะคิดเอามาเล่นนะ อย่าง Galaxy S1 S2 S Advance ถ้าเป็น Galaxy Y ที่ผมเคยทำรีวิวไปนั้นมันจะอืดนะ CPU 800 MHz สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่อยากดูประวัติ Samsung Galaxy Note Galaxy A รุ่นแรก Note รุ่นแรกก็ ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะหามาทำเรื่อยๆส่วนนี้ก็สวัสดีครับ